สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเอาไว้ทานในช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่กันครับ และขนมที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ดัดแปลงมาจาก เฟอเรโร่ รอชเชอร์ ครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับ Energy Ball หรือว่า Power Ball นั่นเองนะครับ แต่จะมีลักษณะแล้วก็รสชาติใกล้เคียงกับ เฟอเรโร่ รอชเชอร์ มากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับในสูตรนี้นะครับผมจะใช้ถั่วฮาเซนัทที่เป็นถั่วฮาเซนัทดิบแบบนี้นะครับใช้ประมาณหนึ่งถ้วย ใส่ลงไปเลย เอาเข้าเตาอบก็ได้หรือจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับ ผมจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที จนสีเขาเริ่มเข้มขึ้นครับ จะได้สีประมาณนี้นะครับ สีมันจะเข้มขึ้นแล้วก็หอมมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพักให้ถั่วเราเย็นตัวลงนิดนึงนะครับ ถั่วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ยัดไส้ตอนเราปั้นเป็นก้อนๆนะครับ ผมจะแบ่งออกมาประมาณสัก สิบสอง เม็ด สับด้วย เราจะใส่ถั่วฮาเซนัทอบแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พักให้เย็นตัวลงนิดนึง แล้วเราก็ใส่ลงไปปั่น คือจะบอกว่าหอมมากๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับผมจะใช้ผง cacao powder เป็นออร์แกนิคที่นำเข้าจากเปรูนะครับ อันนี้ของยี่ห้อ Nutriris รสชาติดีมากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้ทดแทนพวกผงโกโก้เลยก็ได้นะครับ เอาไปใส่สมูทตี้ เอาไปทำเค้กทำอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ต่อมาผมจะใส่ผงคาเคาออร์แกนิค สองช้อนโต๊ะครึ่ง โดยประมาณ อินทผลัมไปสักประมาณสามเม็ด เอาเม็ดออกด้วยนะครับ ใส่น้ำเชื่อมดอกมะพร้าว สองช้อนโต๊ะ ใครมีเมเปิลไซรัปก็ใช้เมเปิลไซรัปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วผมก็ใส่วานิลาสกัด หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือป่น ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วเราก็ปั่นเลยครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปนะครับ เราสามารถเติมน้ำเชื่อมลงไปอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ โอเค ตอนนี้เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้ว ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกัน อันนี้ผมมีฮาเซนัทที่ผม แบ่งแยกออกมาไว้นิดนึงนะครับ เราก็จะปั้นเป็นก้อน เราก็จะ แล้วผมก็จะใส่ถั่วฮาเซลนัทลงไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ปั้น ปิด แบบนี้ คือจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากๆอ่ะ เวลาใช้ถั่วฮาเซลนัทนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยว่ามันพรีเมียมมากๆอ่ะ กินอร่อยมากๆเลยนะ เหมาะกับเทศกาลอย่างคริสต์มาส อย่างพวกของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ย เราอยากสามารถทำ ไป แจกใครก็ได้นะครับ เวลาปั้นนะครับ เราก็บีบให้ส่วนผสมเนี่ยมันแข็งตัวนิดนึง ให้มันเกาะตัวกันหน่อยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆบี้ ใครจะทำส่วนผสมเนี่ยให้มันหยาบหรือให้มันละเอียดไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลย แล้วเวลาห่อเนี่ยความหนาตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่แค่ไหน อันนี้ผมก็จะห่อค่อนข้าง ให้มันหนานิดนึงนะ เวลากินเข้าไปนี่แบบเต็มปากเต็มคำมากๆ กลิ่นฮาเซลนัทนี่แบบฟุ้งมากๆเลย นี่นะครับ ก็จะได้ก้อนประมาณนี้ ขนาดก็เท่าเฟอเรโร่ รอชเชอร์เลยนะครับ สูตรนี้เนี่ยจะทำได้ประมาณสักสิบลูกถึงสิบสองลูกนะครับ ถ้าเราห่อหนาๆหน่อยนะ มันจะได้ประมาณสักสิบลูกถึงสิบสองลูกนะครับ แต่ถ้าเราห่อบางๆ เคลือบบางๆเนี่ยทำได้เยอะอยู่นะ สักประมาณแบบ สิบห้าสิบหก ลูกได้เลยนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็อร่อยแล้วนะ บอกเลยว่าโคตรอร่อย สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้มันแฟนซีกว่านี้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะแบ่งฮาเซลนัทเอามา ประมาณนี้ แล้วก็สับ แล้วเราก็เอาอันนี้มากลิ้ง นี่ ซุปเปอร์ฮาเซลนัท เฟอเรโร่ รอชเชอร์ของเรา แล้วเราก็กดเขานิดนึงนะครับ ให้มัน อยู่ตัว แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย แบบที่สองนะครับ เราจะใช้ผงคาเคาออร์แกนิกตัวนี้เป็นตัวเคลือบด้านบนนะครับ อารมณ์จะเหมือนแบบเรากินช็อกโกแลตที่เขาเคลือบผงโกโก้อะ นี่เหมือนช็อกบอลไหม กินกับพวกชาพวกกาแฟนะ มันจะเข้ากันมากๆ เฟอเรโร่ช็อกบอล แล้วก็เคาะออกนิดนึงนะ อย่าให้มันหนามาก เดี๋ยวมันจะขม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย